สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมครับBawName แล้ววันนี้ผมสิมาขุดถ่านครับถ่านเฮาเผาไว้ถมไว้แบบ บ่ต้องห่วงครับว่าสิบ่ดับเพราะว่ามันดับก่อนถมนะครับเอาไว้จนหญ้าเกิด ชัวร์ผมเอาชัวร์ แล้วสิมาขุดถ่านว่า มันสิได้ถ่านมันสิได้ ไหม้ฟืนคือเก่า ก็ต้องลุ้นจักหน่อยครับ เพราะว่าเผากองดินก็เป็นเทื่อแรกในชีวิตครับที่เผาถ่าน ว่าจะเป็นคนเอาถ่านจักหน่อยก็โอ้ย นั่นเนาะขุดมาโดนเลยเด้มาท่านพออยู่
<laughs>
มันเป็นเขาเก็บไปหมดแล้วก็ถมไว้คือเก่าบ่
อุ้ยนั่นๆไส้เดือนใหญ่
โอ้ไส้เดือน
เผาถ่านยังไงให้มีไส้เดือน
มันแท้ ดินมันดี ดินเราดีไงดินเรามันเป็นดินที่
อืม
ไม่มีสารเคมีเลย เฮ้ ถ่านเสีย ถ่านเสียพี่น้อง ผู้ใดลากถ่านขอให้ ถ่านเสียถ่านเสีย ไอ้โกต้องมาถ่านเสียถ่านหายถ่านหาย ผมขุดบ่ทันพอแล้วขุดดินจะได้จังหนาด มันบ่แม่นแล้วพี่ขุดดิน ถ่านอยู่พี่โอ้โห ดินหนา50เซนเลยนะ
เป็นศอก
ก็ถมหน่อยเดียวเอง ขุดกับขุดแปลครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ นี่ถ่าน ถ่านยังไงไม่เป็นถ่าน
เพียงเป็นไหม้อยู่
เป็นใหม่อยู่ เก็บไปกัน ใหม่โดนโพด ใหม่เมืดเอง
อ้าวเก็บก็บ่เป็นได้บัดนี้
เขาบ่เป็นหรอกครับเก็บถ่านบ่เป็น
คุก็บ่พากันเอามา
เอากระสอบเนาะเอามั่นใจว่าถ่านเฮามันใหม่เนาะ
อืม
มื้อนี้น้ำมันเข้าได้บ่เปียกว่ะ ฝนตกแห้งเลย ตกแต่ละเทื่อนี่น้ำบ่พอได้เครื่องคุ3 อาทิตย์ตกเทื่อ นี่ตัวนี้ใหม่ยังเป็นท่อนอยู่ใหม่ยังไง ใหม่ห้อง จะได้ยังพอใหม่หมอนก่อน พอใหม่หมอนก่อนพอทาน
มันก็เป็นถ่านอยู่แต่มันก็ไหม้หลาย มันเป็นเถ้าหลายคือกัน ถ่านBawName
ของแท้ ก็คือ การเฮ็ดอิหยังก็ซ่างนะครับ ก็คือหนึ่ง เขาจะเรียกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่นี่ศึกษาซื่อคันบ่ปฏิบัติจริงมันก็ส่ำเก่าล่ะครับ เพราะว่า สองตาเห็นไม่เท่าสองมือจับ สองมือจับก็บ่ส่ำกับเราปฏิบัติเฮ็ดเองเนาะครับเราสิได้รู้แค่เราว่าเผาถ่านเราเอามือไปจับเบิ่ง ก็ได้แค่จับเบิ่งแหละครับ แต่ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติทำในสิ่งนั้นๆแล้วนี่ มันก็จะได้รู้ครับบัดนี้เราค่อยมาปรับปรุงมา คิดวิเคราะห์แยกแยะว่ามันเป็นญ้อนหยัง มันเป็นจั่งใดเราค่อยแก้ไข จุดหม้องใดที่มันบ่ได้เราค่อยแก้ไขเฮ็ดใหม่ครับ ก็คันสิเฮ็ดปุ๊บสำเร็จเลยก็บ่มีการล้มเหลวมันก็สิบ่มีประสบการณ์ ก็ส่วนหน่อยแล้วครับว่าสิเฮ็ดปุ๊บสำเร็จ คันล้มแล้วบ่ลุกก็ตายครับนี่ครับทางเก็บมานี่ เกือบเต็มกระสอบแล้ว ว่าแต่สิได้บ่พอคู่ไหม ได้อยู่เด้ เป็นไม้แน่ก็เก็บเอาหมด <laughs> จังได้หลาย เดี๋ยวเอาไปดังไฟมันก็สิเป็นถ่านคือเก่านั่นแหละ ยามมันใหม่
หมอดำก็คัดเอา
ถ้าก็ไอ้มันใหม่ เป็นถ่านก็แล้วเนาะเอาไป ทางหมอ นี่ครับช่วงนี้เป็นเท่านะแล้วก็มีแน่แหละ เผาดินเนาะ ขนาดเผา อันนั้นมันก็ยังเป็นเท่าเลย คือมันเป็นตู้อบของมันจังบ่เป็นเท่า อบอุณหภูมิไฟฟ้ามันได้อุณหภูมิมันได้มันก็บ่เป็นเท่าแล้ว โอ้นี่เบิ่งครับพี่น้องเป็นท่อนดีบันยังเลยครับนี่ เป็นท่อนคือกับตู้อบกันเลยครับนี่ คือกาเลย
เอ้าแม่นบ่ล่ะ
มันคือกาเลย
<laughs>
ถ้าเราเคาะเบิ่งว่าทานเป็นทานแล้วคือกาแท้ทานคอยนี่ เดี๋ยวฟังเสียง นี่คณะเป้งๆนี่เป็นทานอยู่ ทานอยู่ทาน เดี๋ยวเบิ่งนี่ทานนี่ทาน หาใครเบิ่งอะไรครับนี่คำว่าเสื้อนี่ทาน
อืม
นี่ทานกับทานแทนนี่ดังสิครับ ตัวนี้มันคือบ่ดังมันต้องเป็นทานบ่ เป็นอยู่นี่ นี่เป็นอยู่นี่ทานกานี่ทานกล้า
เออ มันหมุนหมดแล้ว
งามนี่หักจนมุนหมด อยากโชว์นะ ว่าคักก็คักอยู่ ถ้ามันเป็นทานกับโม่พอดอก สิเกี่ยวออกมีแต่ขี้เท่านี่ก็อยากสิหัวเด้
ขี้เถ้าบ่เท่าใดเป็นไม้เป็นท่อน
เป็นไม้คือเขานี่ดิ หน้าเผาถ่านบ่ค่อยมีขวดนะครับได้ไหมปานนี้ ขันขวดหลายๆคือหมูเขาเผาประมาณเหลือแต่เท่านี่บ่ได้ทำทาน
ตอนเผานี่บ่คิดว่ามันสิไหม้เลยเดะเพราะว่ามันบ่มีควันเลย
มันบ่มีขวดนะ
<laughs> มันควันอยู่อีหลีประมาณมื้อหนึ่งเนาะมื้อที่สองบ่มี
มันก็
ถมลงเรื่อย
ควร มันควรมือนึงมันก็ควรบ่แห้งตรงนั้น
อืม
หุยๆคือ ไอ้
อิหยังล่ะ
นกของหรือเสียงโทรศัพท์ ผู้ใดมาให้แถวนี้
บ่เห็นได้ยินซ้ำ
นก กระปูดบ่ มันก็สิมีแน่ครับช่วงข้างนอก เพราะว่า ช่วงใดที่เราเจาะหูไว้อะมันก็สิไหม้ไปหมดอยู่ครับนี่ฝั่งนี้มันมีหูแล้วมันก็ไหม้แต่ฝั่งพุ่น เจาะหูข้างบนครับข้างล่างบ่ได้เจาะนี่มันก็เลย เป็นถ่านบ่หมด
เป็นแบบนี้
มันก็เลยเป็นไหม้ข้างๆมันก็เอาไว้ก็มันสิได้หนักๆ
มันเป็นไหม เอาไปใส่ไปรถ มันสิได้หลายๆ
<coughs> ตอนนี้เขาเอาไปไว้กระสอบนึงนะครับเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก2กระนาสีพอดีนะครับ บ่เต็มก็ เกือบแล้ว เบิ้งชุดโคตรพร้อมเลยครับชุดเก็บถ่าน ขาวสะอาด ถ่านห้องขาวอยู่แล้วครับ คือสิได้
แม่นติเจ้าของบ่ได้ซักเนาะ
ใส่ให้เตอออกอยู่หรอ โฆษณาสินค้าให้เขานะ
เฮ้ย
ไอ้มันเกษตรกร
เอาใส่จั่งใดแหละเอ้า หุบข้างเทิงก่อนติล่ะ
นี่นะ
บ่แม่นหุบหัวมันก่อน
เก็บ
หัวหยังล่ะ <laughs> เริ่มกระสอบที่สอง
เรามาเริ่มกระสอบที่2กันได้เลย โอ้ไม่ธรรมดา กระสอบถ่านเราที่หนักไม่ใช่อะไรนะมันมีไม้ไปด้วย วันนี้เป็นถ่านอยู่ เป็นถ่านอยู่ สงสัยมันซุ่มมันเลยหนักโอ้ยฝุ่นบ่ได้ใส่มาส ครับผมตอนนี้ก็ <coughs> ไอจักหน่อย ตอนนี้ก็ได้ กระสอบที่2นะครับ เกือบเต็มละเดี๋ยวน้อยๆ คือแสดงประมาณ2กระสอบก็อีกน้อยๆนะครับพอกระสอบ สอบ ถึงสิน้อยก็เอิ้นกระสอบเพื่อกันเด้อพอ ไปซื้อขี้ไก่เขาก็ ขายเป็นเอิ้นกระสอบ ก็เอิ้นกระสอบเพื่อกันแล้วนะ นี่ข้างล่างเนี่ยบ่ข้างไหน เหมือนไม่ได้ล่ะ อันนี้ก็ใส่น้อยๆเหลือเกินกระสอบมันน้อยๆ
อันนี้เริ่มกระสอบที่สาม ถ่านก็ใกล้สิหมดละในกอง
น่าสิเหลืออันบ่ใหม่แล้วครับ
หลังๆก็สิเป็นแบบบ่ค่อยไหม้ปานใด
ใหม่ด้วย เหลืออยู่3ตอน ที่ ข้างหลังเยอะเลย
บ่ไหม้
อันนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับผมจะได้อยู่2กระสอบหน่อยกับอีกครึ่งหนึง บ่หอนครึ่งนะครับ เกือบครึ่งก็ มันเหลือตัวกิ่งไงบ่ใหม่ครับกิ่งที่อยู่ข้างล่างคือว่าล่ะครับกับทั้งข้างเป็นช่วงครับช่วงที่บ่ได้เจาะหู นี่ครับผม ไป เหลือหลายเติบอยู่
อยู่ตัวบ่ไหม้
ตัวบ่ใหม่จะบ่ขลายปานใดครับจะเอาไว้เผาอีกรอบนึงครับเผากับ กิ่งหน่อยครับที่เหลือบ่ทันกอง ก็ อันนี้ก็น่าสิใส่อยู่ได้ประมาณ โอ้เกือบปีแล้วครับนี่เพราะว่าบ่ค่อยได้ใส่ถ่าน โดนๆอย่างเท่านึง